ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตวิธีการโหลดเพลงจาก YouTube นะครับ โหลด เอ็ม พี สาม หรือว่าโหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโปรแกรมเสริมโปรแกรมดาวน์โหลดต่างๆ ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับก่อนอื่นเข้ามาที่หน้า YouTube เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงที่เราต้องการจะดาวน์โหลด สมมติว่าผมจะดาวน์โหลดเพลงนี้นะ See You Again นะครับ ก็กดเข้าไป ก็กดเข้าไปในเพลงครับผมจะโหลดเพลงนะ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตรงคำว่า YouTube นะครับ ให้พิมพ์ double S ลงไปหน้าตัว U นะครับ หน้าคำว่า U นะครับ พิมพ์ double S ลงไปหน้าคำว่า U หรือว่าอยู่ที่หน้าตัว Y นี่นะครับ หน้าตัว Y นะครับ พิมพ์ double S ลงไป แล้วกด Enter ไปครับเมื่อเรากด Enter เข้ามาแล้ว เราจะสังเกต มันจะเด้งมาเว็บนี้ save from dot net นะครับ หากเราอยากโหลดวิดีโอ เราก็กดดาวน์โหลดวิดีโอได้นะครับ จะมีขนาดให้เราเลือกนะครับจะมีขนาดต่างๆให้เราเลือกตามที่เราต้องการจะดาวน์โหลด หากเราอยากโหลด เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้ นี่ ถ้าโปรแกรมมันบอกว่าคุณต้องติดตั้งก่อนนะ คุณต้องติดตั้งโปรแกรมนี้ก่อน ก็กดติดตั้งมันไปครับสำหรับคนติดตั้งแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับมันก็จะแจ้งมา แล้วก็กดตามไปเลย ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่ มันจะเด้งเนี่ย เด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลด เราอยากได้ เอ็ม พี สาม แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ เอ็ม พี สาม นะครับ หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดแล้วก็รอ รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ตแต่ละคนอ่าเมื่อเสร็จแล้วระบบมันจะแจ้งเตือนเสียงขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยครับ done done เสร็จแล้วแล้วก็เคลียร์เลยครับแสดงว่าโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดไปเลยก็ได้ หลังจากนั้นก็มาเช็คดูว่าเนี่ยมันจะมาเซฟอยู่ที่ Music นะครับ ส่วนมากจะมาเซฟอยู่ที่ Music แล้วก็จะได้เพลงขนาด หกจุดสามหก เมกะไบต์นะครับ ลองกดฟังดูสักหน่อย
First in the line will never.
เนี่ยโอเค อันนี้เป็นวิธีการดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม ง่ายๆนะครับ ถ้าใครอยากโหลด เอ็ม พี สี่ ก็ได้ครับ นี่กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบวิธีการดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชม และก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าหากถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณครับ